ผสมปุ๋ยใส่มันจ้ะพี่น้อง นี่เป็นสูตรใส่เร่งหัวเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่ซอยเมด แล้วก็ปุ๋ยเคมีตรานกปากห่างจ้ะ นกปากห่างก็สิเป็น 0060 ซอยเมดก็สิเป็น 28 20 เนาะจ้ะเนาะ เอามาผสมกันก็สิโตท้ายสูงแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาสิอยากบำรุงหัว เม็ดปุ๋ยมันก็สิออกเป็นสีแดงๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ ออกแดงหลายกว่าเนาะจ้ะ ขาวนิดนึง เพราะว่าเฮาบ่อยากต้องการบำรุงต้น เฮาแบบอยากบำรุงหัวเนาะจ้ะนะ แล้วก็เฮาก็สิไปใส่พุ้นล่ะจ้ะ มัน 3 เดือนจ้ะ ผสมปุ๋ยใส่มันจ้ะพี่น้อง นี่เป็นสูตรใส่เร่งหัวเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่ซอยเมด แล้วก็ปุ๋ยเคมีตรานกปากห่างจ้ะ นกปากห่างก็สิเป็น 0060 ซอยเมดก็สิเป็น 28 20 เนาะจ้ะเนาะ เอามาผสมกันก็สิโตท้ายสูงแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาสิอยากบำรุงหัว เม็ดปุ๋ยมันก็